นะครับ อันนี้คือ mark สูบอะไรไม่รู้ แล้วมันจะมีสูบหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้ mark อะไรไม่รู้เนี่ย mark สูบหนึ่งอยู่ตรงนี้ ทีเนี้ย อันนี้คือกรณีที่ไม่เปิดฝาหน้านะครับ คือ mark เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คือ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยสูบหนึ่งขึ้นสุด นะครับ แต่ที่จริง mark หน้าเครื่องมันจะอยู่ประมาณ9 โมงครับผมนะครับ นี่ นะครับ mark มันเป็นลูกศร ชี้มา9 โมง เราก็หมุนเรื่อยๆนะครับ เรามองไม่เห็นหรอกครับ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ทีเนี้ย พอมันตรงกันเนี่ย ถ้าเลข เนี่ยครับ ตัว C ตัว A อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัว B เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงกันหมดทุกตัวนะครับ ให้ขีดไว้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่า ให้คิดว่า mark เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่า ไอ้ลูกสูบหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นสุดในจังหวะตรงนี้นะครับ mark อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ สังเกตดูจุด B ครับผม มันจะมาตรงติ่งตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้พอดีครับ พอดีเป๊ะเลย ถ้าไม่ตรงไม่ใช่นะครับ คือมันจะมีแค่ รอบเดียวเท่านั้น ที่ B จะมาตรง ตรงหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็หมุนกันสนั่นนะครับ